สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอมาสรุปเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันสังคมของเรากันนะครับ โดยเฉพาะรัฐบาลนะครับ ช่วงนี้นะครับ เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เขาจะเยียวยาผ่านผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับ โดยพบว่า คราวนี้มาแปลกนะครับ เริ่มต้นประกาศอยู่ในกลุ่ม ของ เอ่อธุรกิจที่เกี่ยวข้อง บางธุรกิจนะครับ หลังจากนั้นประกาศออกมาเพิ่มเติม ในส่วนของจังหวัดนะครับ จาก จังหวัดเล็กๆนะครับ ขยายออกมาเป็น สิบ จังหวัด และล่าสุดนะครับ วันนี้คาดว่าจะขยายเป็น สิบสาม จังหวัดนะครับ ซึ่ง ความชัดเจนในการเยียวยานั้นยังตอบไม่ได้เหมือนที่พี่หมอเคยทำนะครับ ว่าจะเยียวยาให้กับคนที่ มีภูมิลำเนาหรือ ที่ทำงานหรือที่พักนะครับ ภูมิลำเนาก็คือตามบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวเขาคงต้องหาวิธีการ ที่จะตัดสินว่าใครควรจะได้ไม่ได้นะครับ วันนี้อาจจะต้องรอดูนะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ และอีก สาม จังหวัดที่เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น ฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งติดกับกรุงเทพมหานคร ชลบุรีนะครับ แม้ไม่ติดนะครับ ก็คือถัดไปจากตัวฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็จังหวัดอยุธยานะครับ รวมเป็น สิบสาม จังหวัด พี่หมอก็ขอให้คนที่อยู่ทั้ง สาม จังหวัดข้างต้นนี้นะครับ ได้รับข่าวดีนะครับ ว่าจะได้รับการเยียวยา แต่ไม่ได้ต้องการให้ ตัวโควิดนะครับ ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในมหานครกรุงเทพมหานครแพร่ออกไปไกลๆนะครับ เพื่อได้รับการเยียวยาไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างตัว ช่วงนี้จะมีนักการเมืองมากมายนะครับออกมาพูด ไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับ แล้วก็ทั้งตัวกระทรวงนะครับ ตัวสำนักงานประกันสังคมก็ออกมาตอบโต้นะครับ ชัดๆนะครับ อย่างเช่นตัวพรรค ไทยสร้างชาตินะครับ ก็ออกมาพูด ก็คุณบีนะครับ ก็มาขอข้อมูลกับพี่หมอความคิดเห็นอะไรพี่หมอก็ให้ไปนะครับ เขาก็ไปเขียน ซึ่งเขียนพวกนี้ก็ดีครับ มันทำให้ ตัวนักการเมืองเขาเข้าใจ แล้วก็ เขาพยายาม ออกมาแก้ลำนะครับ ก็จะมีคุณ โฆษกนะครับ ฝ่ายการเมืองของกระทรวงแรงงานออกมาแก้ลำอย่างที่พี่หมอ เขียนไปนะครับ ว่าเขาก็ออกมาตอบโต้นะครับ ซึ่งก็ดีครับ มันจะได้เกิดความชัดเจน พี่หมอไม่ได้ ว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับ มันคือเกมการเมืองครับ เพราะงั้นณยุคหนึ่งนะครับ ที่ การเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ โฆษกการเมืองก็ต้องพูดเพื่อเข้าข้างฝั่งนี้ ถูกไหมฮะ หรือเขาอาจจะถูกเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ มีนะครับ ผู้ที่เป็น คนที่มีชื่อเสียงมีคนในสังคมฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุวัฒน์จัดให้นะครับ คุณยุคนนะครับ อีซี่ยุคนนะครับ ก็พยายามโทรเข้าไปถามนะครับ เพราะพวกนี้เขาก็มี power มีอำนาจนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนะครับ คุณยุคนก็ออกมาพูดนะครับว่า ออกไปถามนะครับรมวแรงงานคุณสุชาติ คุณสุชาติก็มาบอกนะครับว่าต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าต้องมีความรอบคอบ พี่หมอก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเงินมันก็เยอะเนาะ แต่ความเดือดร้อนมันรอไม่ได้ เพราะงั้นคุณต้องหาวิธีรอบคอบแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ในการที่จะออกมาเยียวยาประชาชนนะครับ อย่างที่หมอสนับสนุนหรือว่าเสนอแนะตลอดนะครับ การปิดกรุงเทพปิดไม่ง่ายครับ เพราะคนกรุงเทพไม่เหมือนคนต่างจังหวัดนะครับ คนกรุงเทพมีความเป็นปัจเจก มีความเป็นอิสระสูงกว่าคนต่างจังหวัดนะครับ คนกรุงเทพพูดห้าม คนกรุงเทพเด้อฮะ แต่ถ้าคุณเป็นคนต่างจังหวัด คนต่างจังหวัดจะฟังนะครับ ฟังเจ้านาย ฟังผู้ว่า ฟังนายอำเภอนะครับ ฟังผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งฟังอสมนะครับ หรือว่าคนในสังคมเขารู้จักกันเขากดดันกันเอง คนกรุงเทพพี่หมอจะออกไปไหน ชาวบ้านสนใจไหมฮะ ไม่สนใจถูกไหมฮะ เพราะว่ามันคือกรุงเทพ เพราะงั้นการล็อกดาวน์ที่ได้ผล ล็อกดาวน์ทั่วไปครับ จริงๆไม่ต้องล็อกดาวน์กรุงเทพก็ได้นะครับ ปล่อยกรุงเทพไปแต่อย่าให้ออกนอกกรุงเทพก็ทำไม่ได้ครับ เพราะกรุงเทพมันมีทางที่จะออกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางเรือ ทางน้ำนะครับ แล้วทางอากาศ คุณจะไปบล็อกได้ยังไงฮะ ยากครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอย่างที่พี่หมอบอกเนาะ ต้อง สิบสี่ วันหรือเดือนหนึ่งเลย คุณต้องปิดจริงๆครับ ปิดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด อันนี้เป็นทางออกจริงๆนะครับ ถ้าคุณยังมามัวปิดแบบรอบๆกรุงเทพอยู่ ไม่ได้ฮะ เพราะคนกรุงเทพก็จะรักอิสระไปทั่วฮะ พี่หมอสามารถขับจากกรุงเทพไปเชียงรายภายในหนึ่งวันได้เลย ถ้าพี่หมอป่วยก็ไปแพร่นะครับ ทุกจังหวัดลายทางไม่ว่าจะเป็นแบบปทุมธานี อยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง นครสวรรค์ถูกไหมฮะ กำแพงเพชร ใช่ไหมฮะ ลำ เอ่อ ตากนะครับ ลำปาง เชียงใหม่ เชียงราย เสร็จหมดนะฮะ ถ้าพี่หมอป่วย พี่หมอแวะทุกปั๊มนะครับ กระจายเชื้อทุกที่ ถูกไหมฮะ เฮ้ย คุณต้อง คุณ คุณต้องล็อกดาวน์ทั้งหมดฮะ คุณอาศัยกลไกของตัวความเป็นต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งเขาคุมกันอยู่ฮะ คุณก็เยียวยานะครับ คุณมีงบประมาณจำกัดถูกไหมฮะ ถ้าไม่จำกัดเนี่ยคุณทำแบบเยอรมันเลยฮะ ต้องเยียวยาให้มันถึงพริกถึงขิงนะครับ แต่ถ้าคุณมีงบประมาณจำกัด คุณก็เยียวยาทุกๆคน ตามบัตรประชาชน คนละ สามพัน ห้าพัน พี่หมอว่าทุกคนไม่ออกมาโวยวายหรอกครับ แต่เป็นวิธีการนะครับ ขอให้ปิดจริงๆ สัก อย่างน้อย สิบสี่ วัน หรือก็เดือนหนึ่งไปเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะหยุดความตายไม่ได้ คุณจะหยุดการติดเชื้อไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็จากทัศนคติพี่หมอนะครับ ก็สรุปนะครับว่าการเยียวยางวดนี้เขายังเยียวยาอยู่ใน เก้า อาชีพนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ อยู่ใน สิบ จังหวัด นะครับ ก็คือกรุงเทพ รอบๆกรุงเทพก็มีนคร เอ่อนนทบุรี ถูกไหมฮะ สมุทรปราการ ปทุมธานีนะครับ นครปฐม นะครับ แล้วก็ตัว เอ่อนนนนทบุรี เอ้ยไม่ใช่นนทบุรี นคร เอ่อ ตัว ไล่ เดี๋ยวจะไล่ไม่ครบนะครับ ก็จะมีแบบฉะเชิงเทรา แต่ยังไม่ได้นะครับ ต้องรอวันนี้นะครับ แล้วก็ ตัว สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งมันเป็นรอยต่อ แล้วก็มีเชื้อแปลกๆอยู่เยอะนะครับ ก็จะมีสงขลา ปัตตานี นราธิวาส ยะลา ถูกไหมครับ เดี๋ยวหกจังหวัดกรุงเทพ กรุงเทพหนึ่ง นนทบุรีสอง สมุทรปราการสาม แล้วก็นนทบุรี เอ้ย เอาใหม่ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม หกจังหวัดเดิมนะครับ บวกกับสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ ก็ครบสิบ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอประชุมเพิ่มอีก พี่หมอหวังว่าจะไม่มีการประชุมเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็จะมี แปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จังหวัดของเสี่ยเฮงนะครับ แล้วก็อยุธยา ที่อาจจะได้เพิ่มนะครับ ทั้งมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ สามสิบเก้า และ สี่สิบ แล้วก็คนที่ยังไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับ เป็นวิธีการเรียกให้ผู้ประกันตนมากขึ้น ก็ไปสมัครครับ สมัคร เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท สมัครแล้วชอบ สมัครต่อไปได้ฮะ เหมือนซื้อประกันอุบัติเหตุ นะครับ ได้ทุพพลภาพนะครับ ได้นอนโรงพยาบาล หรือได้เจ็บป่วยอยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็ได้เสียชีวิตนะครับ สำหรับคน เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็สำหรับคน หนึ่งร้อย นอกจาก เจ็บป่วย เจ็บป่วยแต่ไม่ได้รักษาพยาบาลนะฮะ เจ็บป่วยได้ค่าชดเชย ทุพพลภาพได้ค่าชดเชย เสียชีวิตได้ค่าชดเชย นะครับ ก็จะเพิ่มมาก็คือมีเงินชราภาพ ซึ่งแล้วแต่นะครับ ต้องส่งนานมากถึงจะได้บำนาญนะครับ แต่ก็ไม่สัมพันธ์กับตัวมาตรา สามสาม สามเก้า นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้มาตรา สามสาม สามเก้า สมัคร ถ้าเป็นผู้ประกันตนอยู่ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ สามร้อย เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ครับ หรือ เอ่อกำลังมีลูกนะครับ เขาให้ค่าสงเคราะห์บุตร แต่ไม่ใช่เดือนละแปดร้อยนะครับ เดือนละสองร้อย ก็ลองดูนะครับ สมัคร แต่สมัครเราได้ ห้าพัน ก็เอา ห้าพัน นั่นนะมาจ่าย เบี้ยนะครับ หรือเงินสมทบ แต่ถ้าไม่ชอบอยากได้เงิน ห้าพัน ไปทำอย่างอื่น ไปซื้อประกันชีวิตเอง ก็หยุดจ่ายครับ ไปส่งเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่หมอแนะนำนะครับว่า สำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระไม่ใช่มาตรา สามสิบสาม และอยู่ใน สิบ จังหวัดหรือปัจจุบันที่ประกาศหรือ สิบสาม จังหวัดที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณเตรียมนะครับ มือถือสมัครที่เว็บ เอส เอส โอ นะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช รีจิสเตอร์ สี่สิบ นะครับ หรือไปสมัครได้เลยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็คือตัว Counter Service นะครับ สมัครได้เลยนะครับ หรือจะไป Big C หรือจะไป Lotus นะครับ หรือตู้บุญเติมก็สมัครได้ครับ ก็ลองสมัครดูครับ แต่พี่หมอแนะนำว่าถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัด นอกเหนือจากนั้นถ้าอยากจะได้อาจต้องมีทริคนะครับ เข้ามาสมัครในกรุงเทพ เพื่อสื่อให้เขาเห็นว่าคุณทำงานอยู่ในกรุงเทพ หรืออยู่ในสิบหรืออยู่ในจังหวัดอื่นๆอีกเก้าจังหวัดที่เหลือฮะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ก็วันนี้เขาคงจะประชุมครับว่าจะให้ใครยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าสมัครไว้ไม่เสียหาย พกเอ่อแทงเจ็ดสิบได้ ห้าพัน ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่มีอะไรเสียครับ ไม่ได้ก็คือเสียเจ็ดสิบแต่ไม่เสียฮะ ถ้าคุณเกิด เอ่อเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะ คุณก็ได้ค่าชดเชยตามกำหนด คุณจะได้ค่าทุพพลภาพ คุณก็จะได้การเสียชีวิต สองหมื่นห้าพัน กับ ห้าหมื่น แล้วแต่ประเภทครับ อย่าลืมนะครับ ไปสมัครเลยครับ มาตรา สี่สิบ ชอบ หลังจากได้ ห้าพัน แล้วก็ส่งต่อ เอาเงิน ห้าพัน มาส่ง ไม่ชอบคุณก็เลิกครับ สวัสดีครับ